พี่มาทำลูกโป่งแกสิฟูเลี้ยงพี่มาทำลูกโป่งเขาจะเขาจะอธิบายเองจิ้งจกเก็บจิจาจจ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 จวจจจงจจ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 จวจจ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 อจจจจอจจ่จจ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 จวจัจจจจจกจงจวจจจจจวจจจจจ่จัวง ไปไหนลูกหมูไปไหนคะจะไปเลี้ยงวัวหมูจะไปเลี้ยงวัวอีกคนนึงจะไปโรตัจะเข้ากันไม่ไดไปโรตัไปไหนตัดจะไปอไรตัดไปอไไปโตัไปบิ๊กซี่ไปไนตัดโอหปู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 เออปูปูเออเห็นปู จ้าบจ้าูจารจ้า uh, จ้าลกกกาบนั่นได้แม่สาธุบอกหลอกหลวสาทูสาธุสาูตนพิเศษสาธุดธุ่เปี่ยนเปีเปียมือไม่ใชเปี่ยนแต่มันหนักเสียศาทูเปียนเปี่ยน อย่ามาซบจ้าแล้วลงเวทีแล้วเดี๋ยวคุณแม่ก็มาหาลงเวทีแล้วเดี๋ยวแม่ก็มาถึงจะมาโอ้โเนคค้างคุณชินตัวนหน่อยกูเจ็บน้อยน้อยตาตนสบายใจหน่อยให้หนูแบบจะได้มีแรงปดูคนนั้นนไม่ได้กินน้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วลันเียนมาแล้วป้ามาแล้วมลเสเกี่ยวหยุดมองมาจีคนฮึม่เอาหน้าไา้โอยเกียน